ตัว GPSC หน้าตาตัวนี้ครับถามว่ามันเหมือนอะไรอ่ะคือในพวกกลุ่มพวกพลังงานไฟฟ้านะครับหน้าตามันจะคล้ายๆกันหมดเลยอ่ะ คือบางทีเปิดมาปุ๊บผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวอะไรบ้างนะครับ อันนี้ครับคือถ้าเรามองดูภาพใหญ่นะ ภาพใหญ่ตัวนี้ครับมันสามารถมองได้2อย่างจริงๆไม่2อย่างเรามองแค่อย่างเดียวคือเป็น ABC ธรรมดา แต่เราสามารถมองได้2ช่วงครับว่าเป็นลักษณะที่ว่าเป็น ABC อะครับพวกนี้มันเป็น ABC บอกว่าง่ายๆเลยครับก็คือเราวัดดูก็ได้ครับพวกนี้ ก็เป็น A B แล้วก็ C อันนี้เนี่ย C ไปที่ 6.8 ป่ะใช่ไปไม่ถึงเป้ามัน จริงๆเป้ามันที่ 6.8 แต่ว่ามันไปไม่ถึง ก็เป็นลักษณะพวกนี้ไปนะครับแล้วถามว่าตรงนี้ครับมันทำอะไรอยู่ พวกนี้ครับมันเป็น A B C แล้วก็ มันลงมาใช่ไหมพอขาลงมาพวกนี้ครับคือเราไม่นับเป็น A แล้วครับพวกนี้คือ ลงมาทั้งหมดเป็น A ขาลงมาเนี่ยเรานับใหม่แล้วอันนี้เป็น A A ใหญ่นะครับแล้วก็เป็น A B C ถามผมว่าทำไมผมนับอย่างนี้มันก็ไม่มีอะไรหรอกครับมันก็ตาม ลักษณะการฟอร์มตัวของคลื่นนะครับมันจะต้องเป็นแบบนี้ครับ ก็ถามว่าตัวนี้มีโอกาสไปขนาดไหน ก็ ผมว่ายังเก่งนะผมให้แค่ไฮเดิมนะไม่ให้ไฮใหม่ครับตัวนี้คือยังเก่งไฮเดิมนั่นเอง แต่ว่าช่วงนี้ช่วงที่มันลงมาเนี่ยคือมันไม่ใช่บอกว่าขา C แล้วจะไปเลยนะขา C เนี่ยยังไม่ไปครับต้อง รออีกสักพักหนึ่งนะครับคือตัวขาสุดท้ายเนี่ยครับ ตัวเนี้ยมันจะเป็น A ลงมา B แล้วขึ้น C อีกรอบหนึ่ง เราต้องดูว่าลักษณะการขึ้นเนี่ยขึ้นแบบไหนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยครับคือทั้งหมดเนี่ย มันก็ยังเป็นแค่ตัว A ใหญ่นะครับแล้วก็ A ทีเนี้ยทั้งหมดเนี่ยครับมันก็คือเป็น A B แล้วก็ C ภาพนี้คือตัวใหญ่ของมันเนี่ยมันยังไม่สวยครับโอกาสที่เกิด new high บอกว่า high เกินร้อยยังเลยอ่ะแทบจะไม่มีเลย ไม่มีอ่ะก็น่าจะยากมากที่จะเกิน96 บาทได้ ก็ยังเก่งมันแค่เด้งไปขั้นนี้ครับแล้วก็เด้งลงต่อ ก็ถ้าคุณจะถือหุ้นนี้บอกว่าเป็นตัว growth profit คือหมายถึงว่าถือตลอด long run เลยไม่ได้ครับมันได้ถึงช่วงจังหวะนึงก็ต้องออกแล้ว ก็ประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวเราลองดูขา B ขา C ก่อนนะครับว่าลักษณะเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะครับ ก็เดี๋ยวดูตัวต่อไปนะครับ